ก็ขอเชิญเจริญพร คุยมอาราธนาธรรมนะจะได้ไม่เสียเวลา
ธัมมา จโลกาธิปติ สารถี สันตัญชลี วิทุรัง อุปาทิตา ขันติภาปรมัตถธาริกา เตเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง ปะ สังฆา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจโย ติ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายความนอบน้อมนมัสการ แด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอถวายความเคารพและขอโอกาส แก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปเพื่อกล่าวธรรมในครั้งนี้ และขอเจริญพรญาติโยม สาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรม ด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าโอกาสอันมีคุณ น้อมจิตมาแต่ไกลน้อมใจมาจากบ้าน ยอมงดเว้นหน้าที่การงานทิ้งลูกทิ้งหลานทิ้งบ้านทิ้งเรือนเอาไว้ชั่วคราว ก็เพื่อที่จะมายังณสถานที่แห่งนี้คือวัดเขาสนามชัย มาเพื่อสั่งสมบุญกุศลบารมีเอาไว้ประจำตน เพราะว่าบุญกุศลนั้นเมื่อบุคคลใดใครคนหนึ่งก็ตาม ได้กระทำเอาไว้แล้ว บุญกุศลนั้นก็ย่อมจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญให้แก่ผู้ที่กระทำบุญกุศลเอาไว้ในชาตินี้ หากแม้ว่าบุคคลนั้นลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว บุญกุศลที่ได้กระทำเอาไว้นั้น ก็ย่อมจะติดตามอุดหนุนส่งผล ให้ได้ไปบังเกิดในภพภูมิที่ดี มีความสุขกายสบายใจ มีการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเป็นต้น ฉะนั้นก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่าน นั่งตามสบาย เมื่อท่านสาธุชนทั้งหลาย นั่งตามสบายแล้ว อาตมาก็จะได้หยิบยกน้อมนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว สัมมาสัมพุทธเจ้า มาเปิดเผยมาชี้แจงมาแสดงให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน เพื่อเป็นการเพิ่มพูนสติปัญญาบารมีของเราท่านทั้งหลาย นะให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้มา แสดงในเรื่องของบุญกุศลต่อจากครั้งที่แล้วนะโยม วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะ คิดว่าน่าจะจบวันนี้นะโยมนะ นะ ทำไมจึงต้องนำเรื่องบุญกุศลมาแสดงก็เพราะว่าบุญกุศลนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรามาก เพราะอะไรเพราะว่าบุญกุศลทุกอย่างที่บุคคลใดก็ตามได้กระทำแล้ว เป็นเหตุให้ชีวิตของบุคคลนั้นได้รับความสุข สุขกายสุขใจสุขทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไปด้วย และบุญกุศลที่บุคคลได้กระทำเอาไว้แล้วนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นมงคลอันประเสริฐของชีวิต ที่พระองค์ได้ทรงแสดงในมงคลสูตรว่าบุพเพกตปุญญตา นะคือการได้สั่งสมบุญไว้ในภพชาติปางก่อนเป็นมงคลอันประเสริฐของชีวิต คือหมายความว่าบุคคลทั้งหลายเหล่าใดก็ตาม ได้กระทำมีการก่อสร้างสั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ก็ย่อมจะได้สำเร็จสมบัติสามประการ คือมนุษย์สมบัติเป็นกษัตริย์เป็นต้นอันประเสริฐ เทวสมบัติเป็นเทพบุตรเทพธิดา เสวยสุขอยู่ในฉักกามาพจรทั้งหกชั้น นิพพานสมบัติที่ตัดอวิชชาตัณหา ฆ่ากิเลสตายคายกิเลสทิ้ง เห็นของจริงคืออนัตตา สมบัติทั้งสามนี้จะมีมาก็อาศัยกุศลในชาติปางก่อน ถ้าหากว่ากุศลในชาติปางก่อนไม่มีแล้ว ก็คลาดแคล้วจากสมบัติทั้งสามประการ จะทำนาข้าวพลาดก็แห้งตาย จะค้าขายก็ขาดทุนจะพึ่งบุญผู้ที่มีบุญเขาก็เบื่อหน้านี้ เพราะกุศลผลหลังของตนไม่มีมาในกาลก่อน เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟัง พระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีจิตคิดตั้งก่อสร้างกองการกุศล เพื่อที่จะได้เป็นเสบียงเลี้ยงตนไปในชาติหน้า โดยองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสว่าปุเพกตปุญญตา บุคคลทั้งหลายใดได้สั่งสมบุญเอาไว้ในภพชาติปางก่อน ย่อมเป็นทางย่อมเป็นนิสัย นะ ย่อมเป็นนิสัยทางมรรคผลแห่งบุคคลนั้น ด้วยกุศลเก่าให้กำลังแก่กุศลใหม่ กุศลเก่าเป็นเหมือนมรดกติดตามมาหลายชั่วตระกูล ย่อมจะให้สำเร็จมรรคผลนิพพานก็เพราะอาศัยกุศลผลหลัง เป็นเครื่องอุดหนุนเป็นเครื่องค้ำชูกุศลในปัจจุบัน ให้บุคคลผู้เป็นเจ้าของการกระทำคุณงามความดีนั้นได้สำเร็จตามที่ตนเองปรารถนาทุกประการ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่เราท่านทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดี เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ยังได้อัตภาพร่างกายที่สมบูรณ์ มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ได้รับรู้อารมณ์ที่ดีๆเหล่านี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้มันเป็นผล แต่ผลมันจะเกิดขึ้นมาเองลอยๆไม่ได้ ผลจะต้องเกิดขึ้นมาโดยอาศัยเหตุที่เคยสร้างเอาไว้ที่เรียกว่าปุเพกตปุญญาตานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำบุญทำกุศลไว้ในภพชาติปางก่อนแล้วมันก็ส่งผลให้เราได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ นะได้รับความสุขกายสบายใจ และกุศลในภพชาติปางก่อนก็ยังติดตามมาเป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้เราท่านทั้งหลายมีความยินดีในการบำเพ็ญบุญกุศลมีการให้ทานการรักษาศีลเป็นต้น ฉะนั้นเมื่อเราทำบุญทำกุศลเอาไว้ในภพชาติปัจจุบันนี้แล้วเราก็ได้ชื่อว่าปุเพกตปุญญาตาในภพชาติหน้า เราทำบุญทำกุศลในภพชาติก่อนเรียกว่าปุเพกตปุญญาตาของชาตินี้ เราทำบุญทำกุศลเอาไว้ในชาตินี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นปุเพกตปุญญาตาของชาติหน้าชาติต่อไปเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตของเรามันจะมีความสุขได้ มันอยู่ที่บุญที่กุศล ชีวิตของเราจะปลอดปลอดภัยจากภัยพยันอันตรายต่างๆก็เพราะบุญกุศลชีวิตเราจะมีความสุขกายสุขใจจะปรารถนาซึ่งสิ่งใดๆย่อมจะสำเร็จได้ก็เพราะบุญกุศลที่เราได้สั่งสมเอาไว้ญาติโยม ฉะนั้นเนี่ย อาตมาก็จะได้มาพูดในเรื่องของบุญ บุญมันเป็นที่พึ่งให้กับชีวิตได้อย่างไร อาตมาก็ได้ยกเรื่องราวของสังฆพราหมณ์มาเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เห็นอำนาจของบุญกุศล ว่าบุญกุศลนี้เขาไม่เคยทิ้งเรา ไม่เคยทิ้งผู้เป็นเจ้าของบุญกุศล คนอื่นเขาอาจจะทิ้งเราอย่าง พ่อแม่ ลูกหลานสามีภรรยาที่บอกว่ารักเราเหลือเกินเนี่ย นะไม่แน่หรอกเราอาจจะถูกทิ้งก็ได้ ใช่ไหมโยมแม่ประนอม โยมแม่ประนอมอาจจะถูกทิ้งก็ได้ นะ แต่บุญกุศลนี่เขาไม่เคยทิ้งเราโยม เราไปไหนเขาไปด้วย ติดตามไปทุกชาติทุกชาติจนกว่าเราจะเข้านิพพานฉะนั้นบุญกุศลนี้จึงเป็นมิตรแท้เป็นเพื่อนแท้ของชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงไม่ควรประมาท เราท่านทั้งหลายควรที่จะ ทำบุญทำกุศลให้มากประโยชน์เพื่อเป็นการตอบแทน ตอบแทนบุญกุศลที่นำเรามาเกิดเป็นมนุษย์ นี่ แต่ถ้าบุคคลใดก็ตามได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ไม่มีการทำบุญทำกุศลเลยบุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นคนที่อกตัญญู ไม่รู้คุณของบุญกุศลที่นำตนเองมาเกิด เพราะฉะนั้นพระญาติโยมทั้งหลายนี่ มีการมาทำบุญทำกุศลนี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นคนกตัญญู เรียกว่ามีการรู้คุณของบุญกุศลที่นำตนเองมาเกิด นะเพราะฉะนั้น เมื่อครั้งที่แล้วเมื่อวานนี้ อาตมาได้พูดถึงไหนนะโยม โยมค่อยจำได้หรือเปล่า เมื่อวานนี้อาตมาได้พูดถึงตอนที่สังฆพราหมณ์เรือแตกนะโยม สังฆพราหมณ์เรือแตก เมื่อเรือแตกแล้วเนี่ยก็ คนที่อยู่ในเรือทั้งหมดก็ตายหมดเลยโยมนะ ตายหมด ยังอยู่สองคนคือสังฆพราหมณ์กับคนรับใช้สองคน ยังรอดชีวิตอยู่ว่ายน้ำข้าม สมุทรเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดวันนั้นเป็นวันอุโบสถ สังฆพราหมณ์นี้ นะ ก็เลยสมาทานเอาน้ำทะเลบ้วนปากแล้วก็สมาทานศีลอุโบสถโยม แล้วก็ว่ายน้ำไปเรื่อยๆอยู่จนมานางเทพธิดานี้นะถูกท้าวมหาราชทั้งสี่ นะสั่งให้ปกปักรักษาดูแลมหาสมุทรถ้ามีเรือมาแต่บุคคลใดก็ตามเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นคนที่มีเอ่อเรียกว่ากตัญญูต่อบิดามารดาเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นต้นนี้ถ้าหากว่าบุคคลเหล่านั้นมาตกทุกข์ได้ยากอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรขอท่านจงช่วยปกปักรักษาดูแลเขาอย่าให้เขาได้ถึงซึ่งความสิ้นชีวิต ฉะนั้นนางเทพธิดานี้ก็ประมาณอยู่เจ็ดวันก็อยู่ ประมาณอยู่เจ็ดวันไปสนุกสนานเพลิดเพลินในการเล่นการยินดีในกามคุณอารมณ์ต่างๆพอวันที่เจ็ดมาตรวจดูมหาสมุทรก็ได้เห็นสังฆพราหมณ์กับคนรับใช้กำลังว่ายน้ำอยู่ต้องแดงต้องแดงผู้ยมจะตายเลยไม่ตายเลยผู้ยม ใช่เพราะฉะนั้นนางก็คิดว่าถ้าหากว่าสังฆพราหมณ์นี้เนี่ยซึ่งเป็นบุคคลที่มีศีลมีอาจาระดีเนี่ยตายในท่ามกลางมหาสมุทรนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ ความคารหาจากเทวดาเป็นอันมากเป็นแน่แท้เพราะฉะนั้นอย่างนั้นเลย เราควรที่จะใช้ช่วยสังฆพราหมณ์ เมื่อนางมณีเมฆาคิดดังนี้แล้วเนี่ย ก็เลยเนรมิตถาดทองคำใบหนึ่ง แล้วก็บรรจุด้วยโภชนะทิพย์มีรสอร่อยมีกลิ่นหอมตลบอบอวนไปอยู่ แล้วก็เหาะไปยืนอยู่บนอากาศตรงหน้าสังฆพราหมณ์อยู่ใกล้ๆเชื้อเชิญให้สังฆพราหมณ์บริโภคอาหาร สังฆพราหมณ์นั้นตนเองสมาทานอุโบสถศีลก็เลยกล่าวแก่นางเทพธิดาว่า ดูก่อนนางผู้เจริญท่านจงนำพัดของท่านออกไป วันนี้เป็นวันอุโบสถศีลของเราเราจะไม่บริโภคอาหาร นะ ฉะนั้นอุปถาคนรับใช้ของพระโพธิสัตว์อยู่ข้างหลัง ไม่ได้เห็นเทวดาได้ยินแต่เสียงของพระโพธิสัตว์ก็เลยคิดว่าโอ้สังฆพราหมณ์นี้เป็นสุขุมารชาติโดยปกติ เมื่อถูกอดอาหารเจ็ดวันได้รับความลำบากเนี่ย ก็เลยแสดงคำพร่ำเพรื่อออกมาสงสัยจะกลัวตายเป็นแน่แท้ คนรับใช้ไม่เห็นประโยชน์ ไม่เห็นเทวดาก็เลยคิดว่าพระโพธิสัตว์เนี่ย บ่นพร่ำเพ้อเพราะกลัวตาย ฉะนั้น สังฆพราหมณ์เมื่อได้ฟังคำของอุปถากเช่นนี้แล้ว ก็เลยคิดว่าชรอยอุปถากของเรานี่คงจะไม่เห็นเทวดาแน่นอน เทวดาคงจะไม่ปรากฏให้เขาได้เห็นแน่นอน เพราะฉะนั้นสังฆพราหมณ์จึงกล่าวว่าแน่สหายเอ้ย เรานี่ไม่ได้กลัวความตายหรอกนะ เราเนี่ยมีผู้อื่นอีกมีคนอื่นมาเจรจากับเรา เราก็เลยบอกไปว่าเราไม่รับประทานหรอกอาหารนั่นนะวันนี้เป็นวันอุโบสถวันวันนี้เป็นวันอุโบสถของเรา เนี่ยเพราะฉะนั้นเอง อุปถากก็เลยบอกว่า ข้าแต่ท่านสังฆพราหมณ์ วิสัยของบุรุษผู้ปรารถนาซึ่งความสุขอยู่เมื่อได้นางเห็นนางเทพธิดาเช่นนี้แล้วทำไมท่านจึงไม่ถามให้รู้แน่เล่าว่านางเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์กันแน่ สังฆพราหมณ์เมื่อได้ฟังคำของอุปถากดังนี้แล้วก็เลยถาม ว่านางนี่เป็นใคร นางผู้มีหน้าใบหน้าอันเจริญนางเป็นเทวดาหรือว่าเป็นมนุษย์กันแน่มาที่นี้เพื่ออะไรกัน นางเทพธิดาก็เลยบอกว่าข้าพเจ้าเป็นเทวดา ข้าพเจ้ามาที่นี้เพื่อประโยชน์แก่ท่านข้าพเจ้าไม่ได้มีจิตคิดประทุษร้ายต่อท่านเลยข้าพเจ้ามาเพื่อช่วยเหลือท่าน ในมหาสมุทรนี้มีข้าวน้ำยานพาหนะทุกอย่าง ท่านปรารใจของท่านปรารถนาซึ่งสิ่งใด ข้าพเจ้าก็จะ ให้ซึ่งสิ่งนั้นสำเร็จแก่ท่านทุกอย่างขอท่านจงขอเรามา คุโยมว่าสังฆพราหมณ์จะขออะไร อยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร หาที่พึ่งไม่ได้คุโยมคุโยมจะขออะไร ขอรถเบนซ์ ได้ไหมคุโยม ขอรถเบนซ์สักคันหนึ่ง สิบล้อสักคันหนึ่ง เออ มันก็คงใช้ไม่ได้ใช่ไหมโยมอยู่ในอยู่ในแม่น้ำมันก็ต้องอาศัยยานพาหนะคือเรือ ใช่ไหมโยมเพราะฉะนั้นสังฆพราหมณ์ก็เลยข้าพเจ้าขอเรือลำหนึ่งที่ต่อด้วยแผ่นกระดานน้ำไม่รั่วและมีใบเรือสามารถที่จะพาเรือให้แล่นไปได้ท่านจงให้เรามา นางเทพธิดาก็ให้ พราหมณ์นั้นสม ความปรารถนาโยมคือเนรมิตเรือ เนรมิตเรือให้เกิดขึ้นแล้วเรือที่นางเมฆ นางมณีเมฆาเนรมิตนั้นก็เป็นเรือที่ประกอบไปด้วยแก้วเจ็ดประการ ลำใหญ่มากโยม มีความยาวประมาณแปดอุสุภะคือสี่ร้อยเมตร มีความกว้างสี่อุสุภะคือสองร้อยเมตรแล้วก็มีความลึกสองวาเรือนั้นประกอบไปด้วยเสากระโดงสามเสา แล้วไปด้วยแก้วอินทนิล แล้วก็มี สายระโยงระยาง แล้วไปด้วยทองคำมีรอกว่านแล้วไปด้วยเงินมีหางเสือแล้วไปด้วยทองคำแล้วก็เทวดานี้ก็เนรมิตรัตนะต่างๆให้เต็มเรือเลยนะโยมบรรทุกมาเต็มเรือเลยแล้วก็มา มาจอดใกล้ๆสังฆพราหมณ์แล้วก็อุ้มสังฆพราหมณ์ขึ้นไปบนเรือที่ประดับตกแต่งไว้ดีแล้ว แต่เทวดานั้นไม่เหลียวแลบุรุษผู้เป็นอุปถากเลยโยม เป็นเพราะอะไรโยม ไม่สนใจเลย โยมว่าเป็นเพราะอะไร เพราะอุปถากนั้น ไม่ได้มีบุญ หรือมีแต่ว่าอาจจะมีบุญน้อยใช่ไหมโยมเพราะฉะนั้นเทวดาจึงไม่ช่วยเลย แล้วทำอย่างไรอุปถากจึงจะได้ขึ้นเรือ พระโพธิสัตว์ผู้เป็นบัณฑิตโยม ถ้าหากว่าญาติโยมเนี่ยไปกับเพื่อน คุณโยมไปตกทุกข์ได้ยากอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรคุณโยมได้รับการสงเคราะห์จากเทวดาเทวดาอุ้มให้คุณโยมขึ้นเรือแต่ว่าเพื่อนของคุณโยมไม่ได้ขึ้นคุณโยมจะทำยังไง แบ่งบุญให้สาธุนะคุณโยมนะเพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ แบ่งบุญกุศลให้ บุญที่เราได้กระทำแล้วในวันนี้มีการถวายรองเท้ามีการถวายร่ม แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นต้นนี้ข้าพเจ้าขอแบ่งบุญเหล่านี้ให้แก่ท่านขอท่านจงได้โปรดอนุโมทนาเอาด้วยเถิด อุปถากทำยังไง ขออนุโมทนาสาธุสาธุโยมบุญเกิดหรือยังบุญเกิดแล้วเทวดาอุ้มขึ้นเลยโยมเห็นไหม เมื่อเราเสียงใคร อ๋อเสียงเด็กนะโมทนาบุญด้วยนะโยมนะ สาธุนะเดี๋ยวหนูก็จะได้พ้นจากภัยอันตรายนะเพราะสาธุนี่แหละเห็นไหมโยมอานิสงส์ของการอนุโมทนาบุญกับคนอื่น มันก็จะมีโอกาสที่ให้เราได้เป็นเหมือนกับคนคนนั้น เห็นไหมอุปถากที่ขึ้นเรือเหมือนกับโพธิสัตว์เพราะอะไรเพราะอนุโมทนาบุญเพราะการอนุโมทนาบุญท่านสงเคราะห์เข้าในทาน เป็นทานอย่างหนึ่งพโยมเพราะฉะนั้นเราอนุโมทนาบุญกับคนอื่นบ่อยๆเราก็จะ มีโอกาสเป็นเหมือนกับคนนั้นเห็นคนรวยๆแล้วก็สาธุเห็นคนหล่อคนสวยเราก็สาธุเห็นคนที่ชอบให้ทานชอบรักษาศีลชอบฟังธรรมเราก็สาธุสาธุเมื่อเราสาธุบ่อยๆใจของเรามันยินดีจากการที่เราไม่เคยรักษาศีลเราไม่เคยให้ทานเลยเราสาธุบ่อยๆใจของเรามันก็จะน้อมไป เราก็จะมีโอกาสทำเหมือนกับบุคคลคนนั้นคุณโยมแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเทวดาอุ้มทั้งสองคนนี้ขึ้นเรือแล้ว ก็นำเรือไปส่งที่บ้านของสังฆพราหมณ์แล้วก็บันดาลทรัพย์ให้เต็มเรือนของสังฆพราหมณ์ แล้วก็เทวดานั้นก็กลับไปที่อยู่ของตนเอง สังฆพราหมณ์นั้นก็ครอบครองคฤหัสถ์โยมมีทรัพย์นับประมาณไม่ได้ ทำไมสังฆพราหมณ์จึงมีทรัพย์มากและทำไมสังฆพราหมณ์จึงมีเรือมียานพาหนะมารองรับ ก็เพราะว่าสังฆพราหมณ์นั้นได้ถวาย รองเท้ากับร่มแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระโยม เพราะฉะนั้น จึงส่งผลในชาตินี้เรียกว่าเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม แต่การการที่ทานจะให้ผลในชาตินี้ทันตาเห็นเป็นมหาเศรษฐีเลยนั้นจะต้องมีองค์ประกอบสี่ประการด้วยกัน เขาเรียกว่าสัมปทาสี่คุณโยมประการที่หนึ่งวัตถุสัมปทา ก็คือจะต้องมี พระทักขิณยบุคคลเช่นพระอรหันต์หรือพระอนาคามีซึ่งเป็นบุคคลที่สมควรแก่นิโรธสมาบัติอันนี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองปัจจยสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัจจัยสี่มีอาหารเป็นต้นต้องได้มาโดยความชอบธรรม นะประโยชน์นะดังเช่น ดังเช่นปัจจัยของสังฆทานคือรองเท้ากับร่ม นะประโยชน์นะได้มาโดยความชอบธรรมประการที่สาม เจตนาสัมปทา ก็คือจะต้องมีเจตนาเกิดขึ้นครบทั้งสามการ และเจตนานั้นจะต้องเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์สัมปยุตด้วยญาณปัญญามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเหตุของผลในเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นต้นและมีโสมนัสกำกับด้วย ฉะนั้นสังฆทานมีครบทุกอย่าง แล้วเจตนาสามการคืออะไรก่อนทำกำลังทำแล้วก็หลังจากทำสังฆพราหมณ์นี้มีความปลาบปลื้มเอิบอิ่มใจที่ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เดินทางมาหาตน แล้วก็ในขณะที่ถวายรองเท้าและร่มเป็นต้น ก็มีความปลาบปลื้มเอิบอิ่มใจมีศรัทธามีปัญญาเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมหลังจากที่ให้เสร็จแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไปบนอากาศเพื่อที่จะไปสู่ภูเขาคันธมาศก็ปลื้มอกปลื้มใจนี่เขาเรียกว่าเจตนาครบสามการ ประกอบด้วยปัญญาและโสมนัส นะประการสุดท้ายคือคุณาติเรกสัมปทา คือหมายความว่าทักขิเนยบุคคลนั้นคือพระอรหันต์และพระอนาคามีจะต้องพึกออกจากนิโรธสมาบัติ ฉะนั้นสังฆพราหมณ์ได้ทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ครบองค์ประกอบคือสัมปทาทั้งสี่ประการ บุญกุศลนั้นจึงส่งผลให้สังฆพราหมณ์มีเรือยานพาหนะเพราะอานิสงส์ของการถวายรองเท้าเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ยานพาหนะสิ่งใดที่เรียกว่ายานพาหนะ ยานพาหนะก็คือสิ่งที่เรียกว่ายานนั่นเองมีรองเท้า มีไม้เท้าคนแก่ มีการสร้างถนนการสร้างสะพานการสร้างบันได การถวายเตียงการให้เตียงให้ตังให้แคร่ให้โบ นะแล้วอะไรอีกแล้วก็ให้เรือให้รถยานช้างยานม้าเป็นต้นหรือแม้แต่การวิ่ง การวิ่งไปทำบุญแล้วตั้งความปรารถนาเพื่อให้ได้ยาน ก็จะได้ยานเช่นเดียวกันเหมือนกับพระเจ้าจันตปัจโชตโยม นะ ท่านทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาเพื่อให้ได้ยานเกิดมาในสมัยพุทธกาลท่านก็มียานห้าอย่างอยู่ไปได้หกสิบโยชน์บ้างห้าสิบโยชน์บ้างเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนี่สังฆพราหมณ์ได้อานิสงส์ผลบุญได้ทรัพย์สมบัติมีเรือให้ตนเองขี่เนี่ยขึ้นเนี่ยเพราะอานิสงส์ของการถวายรองเท้าอยู่ นะเพราะฉะนั้นสังฆพราหมณ์นี้เมื่อไปอยู่ที่บ้านแล้วก็ นะครอบครองทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากประโยชน์แล้วก็มีการให้ทาน มีการให้ทานการรักษาศีลศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถทุกวันพระจนตลอดชีวิตโยมครั้นสิ้นชีวิตแล้วสังฆพราหมณ์พร้อมด้วยบริวารตายแล้วไปไหนโยม บุญกุศลส่งผลไปไหน เกิดในเทวโลกทั้งหมดโยม เห็นไหม นี่อำนาจบุญกุศล มันช่วยเราช่วยบุคคลผู้เป็นเจ้าของบุญให้ได้รับความสุขกายสบายใจทั้งในภพนี้และในภพต่อไปช่วยป้องกันภัยอันตรายได้ด้วยประโยชน์ ฉะนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาตรัสแล้วเนี่ยพระองค์ก็ได้ตรัสสัจจะสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค หลังจากที่พระองค์ตรัสอริยสัจสี่จบลงแล้วอุบาสกซึ่งเป็นผู้ถวายเครื่องบริขารต่างๆมีรองเท้าเป็นต้นได้ฟังแล้วก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลมีคือเป็นพระโสดาบันอยู่ ฉะนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกต่อไปว่า เทพธิดาในครั้งนั้นได้มาเป็น เป็นใครโยม เป็นใครก็โยมแม่ประนอม นางหลับแล้วมั้งน่ะ นางเทพธิดาในครั้งนั้นได้มาเป็นนางอุบลวรรณาเถรีในบัดนี้ อุปถาคนรับใช้ในครั้งนั้นได้มาเป็น พระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนสังฆพราหมณ์ในบัดนั้นได้มาเป็นเราตถาคตในบัดนี้แล ก็เป็นอันว่าจบไปด้วยดีนะพโยมคิดว่าจะไม่จบแต่ก็ต้องเอาให้จบเพราะมันสามวันแล้วพโยม เพราะฉะนั้นก็จบในอรรถกถาเรื่องของสังฆพราหมณชาดกที่สี่ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะพโยม เพราะฉะนั้นในเรื่องของสังฆพราหมณ์ชาดกที่สี่นี้ มีข้อคิดหลายอย่างหลายประการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุญกุศลก็ตามเนี่ย นะเมื่อบุคคลใดก็ตามได้กระทำเอาไว้แล้วนะคุณโยม บุญกุศลนั้นก็จะ ช่วยติดตามไปช่วยบุคคลนั้น ให้บุคคลนั้นแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยันอันตรายต่างๆคุณโยม แล้วบุญกุศลที่บุคคลได้กระทำเอาไว้แล้วยังสามารถส่งผลให้บุคคลนั้นไปเกิดในภพภูมิที่ดีได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสุโขปุญญสะปุจโย การสั่งสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้สุขทั้งกายสุขทั้งใจสุขทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไปด้วย นะเพราะฉะนั้นถ้าบุคคลใดก็ตามทำบุญทำกุศลมาก ชีวิตของบุคคลนั้นได้รับความสุขมาก ทำบุญทำกุศลน้อยชีวิตก็มีความสุขน้อย ไม่ทำบุญไม่ทำกุศลเลยชีวิตของบุคคลนั้นก็หาความสุขไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนี่อย่าได้เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อย่าได้เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ควรที่จะใช้อัตภาพของความเป็นมนุษย์อัตภาพที่ได้มาโดยยากนี้ทำคุณงามความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จนกว่าชีวิตของเรามันจะตายไปจากโลกนี้ประโยชน์เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่เป็นบุคคลที่มีศรัทธามีปัญญารู้จักประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้ามีการมาสั่งสมบุญกุศลคือการให้ทานการฟังธรรมเป็นต้นให้กับชีวิตของตนเองฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้นจงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อเราท่านทั้งหลายมีบารมีเต็มเปี่ยมแล้วก็ขอให้ได้บรรลุเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ อาตมาก็ขอโอกาสเดี๋ยวนำญาติโยมอุทิศส่วนบุญ ยังยังไม่ต้องอุทิศ เอาสวดพระอาจารย์บอกว่าสวดพระปริตรก่อนคุณโยมนะ คุณโยมก็ตั้งใจ
กรรมที่ อนุสัต